สวัสดีค่ะเพื่อน ตอนนี้อยู่สนามบินค่ะ สนามบินภูเก็ต รอขึ้นเครื่อง ไปสุวรรณภูมิจ้ะ ลงโจง <laughs> ตอนนี้ก็เช็คอินเข้ามาข้างในแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเดินไปที่ทางออก เข้าเครื่องบินค่ะ ข้างในอาคารเครื่องบิน นั่นก็คือสนามบินนะคะนั่นทางนู้นคือทะเล Here's Airport Phuket โอเคค่ะเพื่อน เดี๋ยวก็จะเป็นถ่ายเป็นท่อนๆเนาะ <laughs> ตอนๆจ้ะ มีธุระที่จะต้องไปทำที่กรุงเทพค่ะ ก็เลย วันนี้ต้องบิน อยู่สัก 2-3 วันในกรุงเทพจ้ะ
Thank you.
เครื่องบินรอแล้วค่ะ ของสาย การบิน Smile นะคะ Air Smile ตอนนี้ก็ขึ้นเครื่องแล้วค่ะ อุ่นมาหน่อยอยู่ในอาคาร airport ค่อนข้างจะเย็น วันนี้อากาศครึ้มค่ะ ตั้งแต่เมื่อวานก็เลย อากาศเย็นลงมาหน่อย หนาวเลยแหละข้างในเนาะ แต่ตอนนี้อยู่ในเครื่องอากาศอุ่นแล้วค่ะ บริการดีค่ะ แอร์ไลน์บริการดี พูดคุยเป็นมิตร เครื่องกำลังขึ้นจ้ะ วิมลก็นั่งติด ประตู ฉุกเฉินนะคะ คู่มือ ดูว่าทำยังไง เรียนรู้ก่อนขึ้นเครื่องค่ะ ไม่เคยได้ดูหรอก <laughs>
Das da, das schnell.
อือฮึ ตอนนี้ก็ที่ใส่วางอาหารจ้ะ แต่วันนี้ไม่มีนะคะ อาหาร เราให้ ผู้โดยสารสวม มาสก์ตลอด เครื่องบินขึ้นแล้วค่ะ กำลังบินขึ้นค่ะ ยังไม่อยู่ในระดับ นิ่ง เดี๋ยวต้องปิดก่อนเพราะว่าธรรมดาอันนี้ก็ ปิดอินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้ถ่ายแค่วิดีโอเฉยๆ แต่ธรรมดาเขาห้ามถ่ายค่ะช่วงเครื่องบินกำลังบินขึ้น แต่หลายคนก็ไม่ทำ โอเคค่ะเพื่อน เราจะถ่ายเป็นตอนๆเนาะจ้ะ ไม่ชัด เครื่องบินกำลังลงจ้ะ
Including flight destinations, promotions and offers, please log on to our website www.thaismileair.
And promotions exclusive to Thai Smile passengers. You can buy them at the website www.exclusive.thaismileair.com or scan the QR code from the thank you card in the takeaway bag. Thank you.
Bei
อยู่
Mal dort
เนี่ย โอ้
Ja, jetzt kommt wieder eine Hütte vorne dran. Ja, das ist es.
โอเคค่ะเพื่อน ตอนนี้ Weemon Bansuon ก็มา อยู่ที่อาคารสถานทูต ที่ทำพาสปอร์ตสวิสแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่จะมาต่อหรือจะมาทำ พาส สวิสก็ออกจากสนามบินสุวรรณภูมิก็เดินลงมาเลยนะคะ ไปที่แท็กซี่ก็ไปกด หมายเลขแท็กซี่แล้วก็ให้เขามาส่งสะดวกสบายกว่าค่ะ นี่ค่ะนี่ก็คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ พูดทีไรก็มีคนเดินทุกที นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆสัญลักษณ์ของแต่ละจังหวัดนะคะนี่ ที่สวิตเซอร์แลนด์ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็คืออิตาลีนะคะ จำไม่ค่อยได้หรอกค่ะเพราะว่า มีรู้สึกว่า26จังหวัด นี่อันนี้ล่ะ Liberté ไม่รู้เหมือนกัน ก็จะเป็น สัญลักษณ์แต่ละจังหวัดจ้ะ นี่ ให้คนเขาเดินก่อนนะ <laughs> โทษค่ะ น่าจะเป็นพนักงาน นี่ นั่นก็คือ จังหวัด อะไรล่ะ อูรี นี่จ้ะ ถูกไหมอ่ะ ถ้า <laughs> ผิดก็ต้องขอโทษนะจำไม่ค่อยได้ นี่น่าจะเป็นคันตอนแบร์จังหวัดแบร์ นี่จ้ะ นี่บริเวณรอบนอกจ้ะ วันนี้มาถึงเร็วหน่อยก็เลย นั่งรอข้างนอก ก็น่าจะประมาณ45นาทีนะคะ เอาแท็กซี่ จาก สนามบินสุวรรณภูมิเนาะมาถึงนี่ นี่ค่ะ สัญลักษณ์สวิตเซอร์แลนด์ Schweizer Kur <laughs> เชิญกัน ฮัลโหล Hoi, wie geht's dir? กุ๊ก เห็นแบบนี้แล้วก็คิดถึงสวิตค่ะ Schöne Landschaft in Schweiz. Wirklich toll. So gesehen ich schon vermisst.
นี่จ้ะ สวิตเซอร์แลนด์ก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่ถ้าเป็นบ้านชาวสวนเขา มีเขาเล็กเขาน้อยสวยค่ะ เช้า